สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุย ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองของเรานะครับที่ เชลซีครับจะเล่นในคืนวันพุธนะครับ เวลาตีสองจะบุกไปเยือนยูเวนตุสนะครับ ก็ที่อิตาลีนะครับ ผมก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะ เพราะว่า เรื่องข่าวไม่ดีก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะมีเยอะเหมือนกันนะ พอสมควรเรื่องเกี่ยวกับนักเตะอาการบาดเจ็บนะครับ ผมแล้วก็ มีนักเตะตัวหลักของเราติดโควิดด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาตาม สิ่งที่ทูเคิลให้สัมภาษณ์ก่อนแล้วกันนะครับ นักข่าวก็ถามว่า คาดหวังยังไงบ้างนะครับ ผมในเกมกับยูเว่นะครับทูเคิลบอกว่า แน่นอนครับยูเว่เป็นทีมที่ใหญ่นะครับ ผมเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งแล้วก็แม้ว่า ช่วงออสตาร์ต้นฤดูกาลเขาอาจจะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ แต่ว่า ทีมยูเว่เนี่ย มีความมั่นใจอย่างมากนะครับในแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแล้วก็มีความน่าเชื่อถือจริงๆนะครับผมมันไม่ง่ายแน่นอนสำหรับเกมนี้เราก็ ต้อง อ่าพวกเขานะครับผมยูเว่ก็ต้องการความเคารพ จากพวกเราอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือเหมือนกับว่า คือ ถึงแม้ผลงานในลีกเขาจะไม่ค่อยดีหรืออะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าทีมยูเว่ก็เป็นหนึ่งทีม ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้วกันนะครับผมก็คือแบบ รายการนี้เขาเน้นแน่ๆนอนแบบเน้นแน่ๆนะครับผมในรายการนี้นะเชลซีก็จะเอาชนะเขาก็ไม่ง่ายนะครับผม แล้วก็มาถึงเรื่องอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะครับเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะของเรานะก็ มีลิสเจมส์นะครับที่เก็บเจ็บนะครับจากเกมล่าสุดที่เราแพ้แมนซิตี้ไปนะครับส่วนพูลิซิชก็ยังไม่ฟิตนะครับผมแล้วก็เมสันเมาส์แสดงว่าคงยังฟิตไม่ทันนะครับสำหรับเมสันเมาส์ ส่วนข่าวร้ายอีกอันนึงก็คือกองเต้นะครับผมที่ มีผลตรวจโควิดเป็นบวกนะครับผมก็เลย จะไม่ได้ช่วยทีมนะครับผมก็ต้องดูว่ากี่วันนะครับผม นะสำหรับกองเต้คงต้อง ปิดเทอมจน หลังเบรกทีมชาติเลยนะครับผมเกมสุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกก็ลงช่วยทีมเราไม่ได้ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับผมสำหรับกองเต้นะ ทูเคิลก็โดนถามในเรื่องโดน เกม pressing เกมที่แล้วที่เจอแมนซิตี้โดน pressing หนักมากนะครับก็เลย ถูกตั้งคำถามนะว่าจะรับมือยังไงนะครับผมจัดการกับระบบการเล่นไงเมื่อเจอเกม pressing อย่างนั้นนะครับผม ทูเคิลบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติครับที่คุณจะต้องปรับให้เข้ากับจุดแข็งก็จุดอ่อนของเรานะครับผมเราไม่ happy อยู่แล้วกับเกมรับในการเจอกับแมนซิตี้ เราอยู่นิ่งเกินไปเราอยู่เฉยเกินไปนะครับผม แผนการเรื่องเกมรับมันอยู่ที่ความรับผิดชอบของตัวทูเคิลนะครับเขาบอกเขาบอกนะครับว่าอยู่ที่ตัวของเขาเอง เรามีการป้องกันในกรอบเขตโทษได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เรื่องอื่นต้องไปปรับกันนะครับผม ส่วนเรื่องความยากในซีซั่นนี้ก็คือเรื่องการป้องกันแชมป์นะครับผม ทูเคิลบอกว่า บางทีมันอาจจะเป็นความ เพียงความคาดหวังเท่านั้นนะครับผม คือเราเป็นแชมป์เนี่ยในฐานะทีมที่ไม่เต็งแชมป์ครับไม่ได้อยู่ในสายตาเลยว่า คือแบบเชลซีจะมาถึงแชมป์ได้ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผม เราดีขึ้นในทุกๆเกมตอนก่อนตอนเนี้ยจนกลายเป็นคู่แข่งลุ้นลุ้นแชมป์แชมเปี้ยนลีกตัวจริงแล้วนะครับ ตอนนี้มันไม่ง่ายครับที่ จะทำให้เราเป็นเต็งแชมป์นะเพราะว่าทีมอื่นๆก็อย่างที่ทราบครับว่าอย่างเปเชอะไรเงี้ยโอ้โห พอเสริมทัพขนาดนั้นมัน มันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะเป็นเต็งหนึ่งนะครับแบบสำหรับรายการนี้นะ แต่ว่า ทูเคิลบอกว่าเชลซีเราอ่ะมีประสบการณ์แล้วนะครับผม ซึ่งหมายความว่าตอนนี้มูลค่าหรือคุณค่าของเรามันสูงขึ้นแล้วนะครับแรงจูงใจ ของคู่แข่งเมื่อเจอกับเชลซีมันก็สูงขึ้นตามไปด้วยเราต้องยอมสิ่งเราต้องยอมรับกับสิ่งนี้นะครับผม แล้วก็มีเรื่องประเด็นของวัคซีนนะครับเกี่ยวกับ squad depth ของเชลซีว่าเป็นยังไงบ้างครับจำนวนที่รับวัคซีนมีกี่คนแล้วนะครับทูเคิลบอกว่า เขาไม่รู้เลยนะครับเขาไม่ทราบเขาแค่ไม่รู้เท่านั้น เป็นสิ่งที่สะท้อนไปยังผู้คนไปยังสังคมนะครับผมผู้เล่นของเราเป็นผู้ใหญ่แล้วครับมีวุฒิภาวะนะครับผมแล้วก็มีอิสระในการเลือก เรายอมรับสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมพูดได้ประมาณนี้นะครับผมทูเคิลเขาพูดนะครับแล้วก็ สถานการณ์ ทราบตัวทูเคิลเองเขาทราบว่าสถานการณ์ยังไม่จบง่ายๆอยู่แล้วนะครับมันทำให้รู้ว่า มันยังไม่จบนะครับผม แล้วก็ นักข่าวก็ถามเสริมไปอีกว่านักเตะเนี่ยควรเป็นตัวอย่างที่จะ เชิญให้แบบมาฉีดวัคซีน ไม่ใช่หรือปะไม่ใช่อย่างนั้นหรืออะไรเงี้ยครับ คือนักเตะควรเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับผมทูเคิลบอกว่า ผมมีสิทธิ์จะพูดไหมเนี่ยเขาไม่แน่ใจเลยนะครับมันเป็นคำถามที่ แบบ ค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะครับผมอาจจะแบบ ซีเรียสนิดนึงอ่อนไหวนิดนึงนะครับผม การฉีดวัคซีนก็เป็นเรื่องที่ป้องกันที่เหมาะสมนะครับตัว ขออภัยนะตัวทูเคิลเองอ่ะ ก็ ฉีดแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองอยู่ในจุดที่จะแนะนำอะไรใครได้นะครับในเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายเรื่อง อ่ายูเว่เนี่ยเปลี่ยนไปมากขนาดไหนครับกับการที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทูเคิลบอกว่า เวลามันจะเป็นคำตอบนะครับผมโอ้โหคำตอบนี้ผมบอกว่า สุดยอดเลยใช่เลยครับเราต้องตอบแบบนี้ครับ แต่มันไม่ใช่ความลับนะที่ ทุกทีมที่มีโรนัลโดมันอาจจะมีบางอย่างที่เป็นจุดอ่อน แต่ว่ายูเวนยูเว่เนี่ยเขามีขุมกำลังเชิงลึกที่ใหญ่นะครับผมเป็นสโมสรที่น่าภาคภูมิใจมากๆมันเป็นครั้งแรกที่ตัวทูเคิลเองเจอกับยูเว่ในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเราต้องเผชิญคู่แข่งที่รับมือยากทีมหนึ่งนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ ทั้งหมดที่ทูเคิลได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมนะครับผมเราไปดูรายชื่อที่คาดนะของฮูสกอร์เขาใส่มาคือ แน่ๆแล้วครับก็คือดิบาร่ากับโมราต้าลงไม่ได้นะครับผมสองคนเนี้ยนะครับผมก็ หลังจบเกมที่ยูเว่เจอกับซามโดเรียนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คงจะเป็นมอยเซอร์คีนอะยืนหน้าเป้านะครับผมเคียซ่าแนวรุกอะไรของเขาโลคาเตลลี่เบนทันคูอาเดียลาบิโออะไรพวกเนี้ยครับน่าจะลงกันนะครับผม อาจจะมาใน สี่ห้าหนึ่ง ก็ได้หรือ สามห้าสอง ก็เป็นไปได้นะครับผมก็อย่ามองข้ามระบบนี้นะครับผม อาเลกีเนี่ยก็ประมาทเขาไม่ได้อยู่แล้วนะ สี่สี่สอง ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ส่วนเชลซีของเราเนี่ย น่าจะยึด ชุดนี้เลยนะครับผมเมนดี้คริสเตนเซนซิลวาลูดิเกอร์นะครับผมโควาซิชโจจินโยเพราะว่ากองเต้เราไม่ได้แน่นอนนะครับอลองโซอาสปิลิกเวต้าแนวรุกเป็นฮากิมซีเยตฮาเวสแล้วก็ลูคาคูนะครับในเมื่อ เอ่อ เมสันเมาส์ลงไม่ได้ก็คงจะเป็นฮาคิมซีเยตในเกมแบบเนี้ยนะครับผม เอาเป็นว่าความน่าจะเป็นที่ผมคิดว่านะครับผมเชลซีก็คงจะรัดกุมนิดนึงอะนะครับผมคงไม่ประมาทคงไม่อยากจะแพ้นะครับผม ทำไมผมถึงบอกว่าเกมกับแมนซิตี้อาจจะ ถ้าเราเอาตัวรอดได้มันจะดีนะครับผมเพราะว่าเรามาเน้นเกมนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะส่งผล ต่อเนื่องแล้วกันนะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกันเป็นตัวแปรตามนะถ้าเราชนะยูเว่ได้ เกมในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย สองนัดต่อไปเราเจอกับมาโม่ทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ย เราต้องหกแต้มเต็ม ถ้าในเมื่อเราชนะยูเว่ นะครับผมมันจะเป็นสิบสองคะแนนการันตีแน่นอนว่าเข้ารอบนะครับผมแต่จะเป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์ก็ลุ้นกันจบหกนัดหกนัดนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม นี่คือสิ่งที่ผม มองเอาไว้อะที่ผมพูดไว้ในช่วง after the match เกมกับ Man City อะแบบ คือ เอ่อ BeforeTheMatch ก่อนเกมที่ก่อนที่จะแพ้นะครับผมผมอยากให้เชลซีเอาตัวรอดได้หนึ่งแต้มก็ไม่ว่ากันนะครับในเกมนั้นนะครับผมมาแล้วมาเน้นเกมเนี้ย โฟกัสเกมเนี้ย ถ้าได้ผลที่ดีมากนะครับผมคือบุกชนะได้มันจะดีกับเชลซีในเดือนต่อๆไป ก่อนจะจบรอบแบ่งกลุ่ม มันจะดีครับมันจะสามารถหมุนเวียนนักเตะ เจอกับพรีเมียร์ลีกได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยลงเล่นได้อย่างเต็มที่ได้แต่ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันเป็นการจับปลาสองมือที่ อาจจะทำให้เราลำบากนะครับผมในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาที่มันสำคัญมากๆพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยสำคัญมากๆครับในช่วงนั้น มันเป็นช่วงที่เราต้องโกยแต้มนะครับผมเรายังไม่เจอทีมใหญ่แล้วนะครับหลังจากเนี้ยกว่าจะเจอก็คงมีอาจจะมีเลสเตอร์เวสต์แฮม นะครับผมแล้วก็แมนยูไนเต็ดอะไรเงี้ยนะครับผมกว่าจะเจออะไรมันคือก่อนหน้านั้นเราเราเจอทีมที่แบบ เราน่าจะด้วยขุมกำลังอ่ะน่าจะเก็บสามคะแนนได้อย่างไม่ยากอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่า เกมนี้ถึงสำคัญถ้าผ่านไปได้ปิดจ็อบก่อนเบรกทีมชาติเนี่ย มันจะดีครับแล้วก็กลับมาเนี่ยทีนี้มันก็ เราก็จะเน้นในลีกง่ายขึ้นนะครับผมเมาโมดไม่ต้องส่งตัวหลักทั้งหมดได้นะครับผมเจอทั้งสองแมตช์อย่างเงี้ย ไม่ต้องส่งตัวหลักโคมไปทั้งทีมหมดทีเดียวอะไรเงี้ยมันก็ ช่วย อ่าคล้ายๆแบบ save ร่างกายนักเตะด้วยเพราะผมจะบอกให้เลยนะครับว่าเดือนตุลาเป็นต้นไป คอยดูนะครับทุกทีมแต่ละทีมจะเริ่มจะเริ่มเจอแล้วครับอาการบาดเจ็บรบกวน หลังจากนี้นะครับเดือนตุลาไป ได้เจอแน่นอนครับผมพูดตามตรงเลยนะครับผม นะสำหรับอาการบาดเจ็บมันจะเข้ามาเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาในระยะยาวนะครับเพราะว่า มันเป็นฟุตบอลยุคโควิดอะช่วงต้นปีมันเล่นมามากขนาดไหนผมคิดเอานะครับ สภาพร่างกายนักเตะพักไปได้ไม่ไม่ไม่ถึงเดือนอะ กลับมาลงเตะอีกแล้วเดี๋ยวมีบอลโลกอีก สะสมมากคอยดูครับมันจะ มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว squad depth ที่ใหญ่แล้วมีการ save ร่างกายนักเตะที่ดี มันจะช่วยผลดีกับ ทางทีมนะครับผม คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าคงไม่แพ้นะครับผมด้วยสภาพทีมอะ แต่ถ้าเขามีโคครบเงี้ยผมยังหวั่นๆเลยอาจจะแพ้ได้นะที่ตูรินนะครับผมที่บุกไปเยือนยูเว่เนี่ย แต่ในเมื่อขุมกำลังเขาอาจจะขาดตัวหลักเหมือนคล้ายๆกับเราแต่ของเราเนี่ยมันยังมีตัวทดแทนอย่างเขาเนี่ย ดีบาร่ากับโมราต้ากำลังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับผมแล้วขาดไปเป็นมอยเซคีเนี้ย มันก็อาจจะแบบ อาจจะแทนได้ไม่มากก็นะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นโมราต้ามันจะอันตรายกว่าหรือดีบาร่าเนี่ยมันจะอันตรายกว่าผมว่าเชลซีเอาตัวรอดได้นะครับผมเสมอก็ยังดีนะครับผมถ้าบุกชนะได้จะดีมากๆนะครับผมมันก็จะส่งผลดีกับเชลซีในระยะยาวก็ประมาณนี้ครับรูปเกมก็คงจะสูสีนิดนึงอาจจะผัดกันครองบอลนะครับผมแต่ผมคิดว่าเชลซีน่าจะเอาตัวรอดได้ คืออย่างน้อยเสมอถ้าบุกชนะก็เฉือน สองหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์ นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับช่วง BeforeTheMatch ก่อนจากไปนะฝากกด subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ